คุณครูใช้อำนาจผอ.ใช้อำนาจหรือรุ่นพี่ใช้อำนาจจริงๆแล้วอำนาจไม่ได้เกิดขึ้นมาเพียงแต่ว่าเอเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณครูทั้งฝ่ายปกครองหรือว่าทางรุ่นพี่เนี่ยทุกคนมีความหวังดีต่อกันแต่อาจจะมีวิธีการที่นำเสนอหรือว่าวิธีการพูดที่แตกต่างกันเท่านั้นเองนะคะ
มาโต้แย้งประเด็นเมื่อสักครู่นะคะเพิ่งมองว่าถ้าเราไม่เห็นปัญหาของอำนาจนิยมภายในโรงเรียนเนี่ยเราคือมองข้ามของเด็กๆหลายคนที่ถูกบูลลี่จนตัดสินใจจบชีวิตนี้ไปเนี่ยอันนี้เราคือไม่เห็นปัญหานี้เลยใช่ไหมคะ
ครับจากกลุ่มนักเรียนเลว ทุกท่านน่าจะทราบดีนะครับว่าปัญหาอำนาจนิยมในระบบการศึกษาไทยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่เคยมีรัฐบาลไหนจริงใจหรือว่าใส่ใจที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างเป็นรูปธรรมมาก่อนทำให้นักเรียนไทยยังต้องเผชิญกับปัญหานี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่ว่าจะออกมาเรียกร้องกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ตาม สำหรับคำถามของกลุ่มนักเรียนเลวนะครับ ท่านคิดว่าอำนาจนิยมในโรงเรียนไทยเนี่ยคืออะไรอยากให้ลองยกตัวอย่างให้พอเห็นภาพที่ชัดเจนด้วยนะครับแล้วก็หากท่านได้เป็นรัฐบาลเนี่ยท่านจะทำอย่างไรเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับผม
คำถามจากผู้ก่อตั้งกลุ่มนักเรียนเลวนะคะ
ครับ
ค่ะจริงๆค่ะ
เดี๋ยวนะฮะผมจะเริ่มจับเวลาเลยนะถ้าว่าพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะต้องขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันนี้นะคะในเรื่องของวาทกรรมต่างๆนะคะที่อาจจะสร้างเรื่องความแตกต่างขัดแย้งเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอยู่ซึ่งพรรคพลังประชารัฐนะคะก็เป็นพรรคหนึ่งนะคะที่มักจะถูกหลายๆคนนะคะ แบ่งแยกนะคะอันนี้ขอพูดเรื่องอำนาจแล้วก็เรื่องของความขัดแย้งก่อนนะคะก็คือว่าตอนนี้เรามีการแบ่งกัน พรรคประชาธิปไตย พรรค เผด็จการนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากจะให้มีวาทกรรมในเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเลยจริงๆแล้วพรรคพลังประชารัฐนะคะก็เป็นพรรคที่ผ่านการเลือกตั้งมาเช่นเดียวกันตั้งแต่สมัยปี 62 และอีกไม่กี่วันนี้นะคะเราก็จะเดินเข้าสู่เส้นทางของการเลือกตั้งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะเป็นสิ่งที่เอขอใช้เวทีนี้นะคะในการขอร้องทุกท่านนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะรวมถึง New Gen นะคะอยากจะให้เข้าใจพรรคพลังประชารัฐนะคะมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถ้ามีอะไรเราอยากที่จะเปิดเวทีแล้วก็รับฟังกันอย่างสร้างสรรค์นะคะส่วนอำนาจนิยมที่เกิดขึ้นในโรงเรียนอย่างเช่นน้องผู้ก่อตั้งกลุ่มนักเรียนเลวได้ถามไว้นะคะอำนาจนิยมในส่วนตัวของเอเองเนี่ยนะคะที่คิดว่าคืออะไรจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามองกันตามมุมมองตามหลักความเป็นจริงนะคะเอเชื่อว่า อำนาจที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ย มันไม่ใช่คืออำนาจมันไม่ใช่การมองว่า คุณครูใช้อำนาจผอ.ใช้อำนาจหรือรุ่นพี่ใช้อำนาจจริงๆแล้วอำนาจไม่ได้เกิดขึ้นมาเพียงแต่ว่าเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณครูทั้งฝ่ายปกครองหรือว่าทางรุ่นพี่เนี่ยทุกคนมีความหวังดีต่อกันแต่อาจจะมีวิธีการที่นำเสนอหรือว่าวิธีการพูดที่แตกต่างกันเท่านั้นเองนะคะบางทีเนี่ยคำพูดของคนรุ่นเก่า อาจจะใช้บางคนเนี่ยเขาอาจจะใช้เสียงดังหรือว่าอาจจะเป็นคำสั่งซึ่งมองดูแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกับการใช้อำนาจแต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เขามีก็คือความหวังดีที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะเหมือนอย่างเช่นในครอบครัวของเรานะคะคุณพ่อคุณแม่เวลาที่เราทำอะไรผิดคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายดุเราอาจจะดุด้วยวิธีการของท่านแต่เราอาจจะไม่เข้าใจเราก็มองว่าทำไมถึงต้องใช้อำนาจกันแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อำนาจค่ะสิ่งเหล่านี้คือความหวังดีเพียงแต่ว่าวันนี้พรรคพลังประชารัฐที่เรามีนโยบายในเรื่องของการก้าวข้ามความขัดแย้ง ขจัดทุกปัญหาและพัฒนาทุกมิติและทุกพื้นที่เนี่ยนะคะก็อยากที่จะ บอกกับน้องๆทุกคนนะคะว่าจริงๆแล้วอำนาจ ไม่ได้มีขึ้นค่ะในประเทศไทยของเราตอนนี้อำนาจไม่ได้มีอยู่แล้วนะคะตอนนี้ทุกคนเนี่ยอยู่ในเส้นทางของประชาธิปไตยด้วยกันถ้ามีอะไรก็อยากที่จะให้เข้ามาพูดคุยกันนะคะรวมถึงอยากจะให้มองผู้ใหญ่หรือว่าคนรุ่นเก่าที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วค่ะวิธีการอาจจะแตกต่างแต่
ครับผมนะครับนั่นก็คือคำตอบนะครับจากตัวแทนของพลังประชารัฐครับคุณปุณดาสุปิยพันธ์นะครับ มีใคร อยากร่วม battle ในประเด็นนี้ไหมฮะ โอเคถ้าไม่มีถ้างั้นผมผ่านต่อไปเลยมีครับ จากก้าวไกลนะครับเรียนเชิญคุณพนิดาครับ1 นาทีนะฮะ
ก็ จริงๆเพิ่งอยาก มาโต้แย้งประเด็นเมื่อสักครู่นะคะเพิ่งมองว่าถ้าเราไม่เห็นปัญหาของอำนาจนิยมภายในโรงเรียนเนี่ยเราคือมองข้ามของเด็กๆหลายคนที่ถูกบูลลี่จนตัดสินใจจบชีวิตนี้ไปเนี่ยอันนี้เราคือไม่เห็นปัญหานี้เลยใช่ไหมคะแต่พรรคก้าวไกลเรานำเสนออย่างนี้ค่ะคืออำนาจนิยมในโรงเรียนเนี่ยมันเกิดจากทั้งครูลงมาที่เด็กจากรุ่นพี่ลงมาที่น้องสิ่งที่จะเขียนไปในนโยบายเราคือเมื่อครูเราจะไม่ให้ครูเนี่ยละเมิดสิทธิเด็กอีกต่อไปนะคะหากครูละเมิดสิทธิเด็กไม่ว่าจะเป็นทั้งความรุนแรงหรือการ ทำร้ายร่างกายหรือเป็นการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยเราจะพักใบประกอบอนุญาตทันทีแล้วเราอาจจะได้ยินบ่อยๆว่าเดี๋ยวนี้ค่ะโรงเรียนไม่ใช่ safe zone พ่อแม่ไม่ใช่ safe zone ใช่ไหมคะพรรคก้าวไกลเรามีนโยบายนะคะศูนย์เยาวชนที่จะให้การให้เป็นที่พึ่งให้การดูแลทางด้านจิตใจของเด็กๆและเยาวชนโดยไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองและโรงเรียนด้วยซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของการเกิดสภาวะทางจิตใจที่ย่ำแย่นั้นก็ได้